จริงๆแล้วก็ไม่น่ารอดนะที่เรื่องเล่าที่อาจารย์โอ๊ตเล่าให้ผมฟังแต่เริ่มแรกนะไม่ไม่ไม่เกือบจะไม่รอดที่จะมานั่งตรงนี้แล้วนะแล้วก็ผ่านมาด้วยดีนะครับผมอ่าสำหรับผมนะผมเอ่อเรื่องของอาจารย์โอ๊ตเนี่ยผมหยิบยกเรื่องได้หลายเรื่องเลยนะที่อยากจะเอามาบอกน้องๆนะเรื่องแรกเลยคือเรื่องก่อนที่จะเข้าเรือนจำไปที่หนีคดีไปฮะที่ไปหลบอยู่แล้วก็เหมือนเราอ่ะจะพอแค่นี้แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
จะจะคือจะอยู่อยู่นิ่งๆแล้วจะจะไม่ทำอะไรไม่หาเรื่องอะไรแล้วแต่สุดท้ายก็ไปเจอคนมาหาเรื่องเรายอมมาแล้วหนึ่งครั้งก็ยอมแล้วสองครั้งก็ยอมแล้วสามครั้งก็ยังมาหาเรื่องเราอีกสุดท้ายความที่เราทนไม่ไหวนะฝากถึงพวกที่ชอบหาเรื่องแล้วกันเด็กๆที่ชอบแบบว่ามีพวกเยอะเออรู้สึกว่าตัวเองนี่